ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile NBA UFC และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
ขอให้โชคดีนะครับ จัดไปครับแม็กวิช เอ้ย TY ว่ะ เอ้ยวีดิตโอเค โอเค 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 เยี่ยมเยี่ยม โอเค โอเค ไอ้เหี้ย โอเคจริงเหรอ จริงตัวละ M นะครับแม็กวิทไอ้เหี้ย ตัวละ M นะเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่คือถ้าสำหรับแม็กวิทมันอาจจะไม่โอเคไงแต่ถ้าสำหรับผมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยผมลงทุนไป500,000ผมได้ตัวละล้านผมโอเคนะผมโอเคผมโอเค ล้านให้คุ้มครับคุ้ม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 ได้ได้ได้ จัดไปบักจุนจัดไป คอนพาม สเปนเอที เฟอร์นันโดตอเรส300,000ไปแล้วหนึ่งเอื้อ ไปแล้วหนึ่งเอื้อครับ ไปแล้วหนึ่งเอื้อครับ แล้วซ้ำ อันเทจัดไปอีกหนึ่ง เอื้อ เชื่อแล้วผมไม่แตกครับ ไปเพจโอเวอร์ท็อปอัพ มา กูซิ ไอดีกูซินเวอร์ ขอให้โชคดีครับกูซินว่างจะเลย กูซินเวอร์ icon พามว่ะ สเปนซีปี ปู โย่ บ้านผมไม่ได้ทำไม่ได้รวย ปู่ โย่ แม่ผมอาสาพาช่วย ปู่ โย่ กู ซินเวง ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับกูสิ้นหวัง FC จัดไปหินคาปี้ icon prime ไปดิ อังกฤษ ST ไมเคิลโอเวน อินคาปี ไป ฟิตแฟตบอย icon prime ว่ะบราซิล สเปน CM ซาบีจอมจ่ายบอล เละเป็นครี เฮ้ยแต่เด็กบาซ่าครับเด็กบาซ่า เด็กบาซ่าที่ซาบี้โอเคนะผมว่าเนี่ย ด้วยความที่แบบเป็นเด็กบาซ่าแล้วได้ซาบี้ผมว่าโอเคนะครับ โอเคนะโอเคแล้วเด็กบาซ่าได้ซาบี้เฮียโอเค โอเค Bad Dog Bad Day มาว่ะ icon prime ยูเครน สภาพ เอ้ยแต่เด็กเชลซี เด็กเชลซีได้เชฟเชนโก้ถือว่าโอเคนะครับ อย่างน้อยก็ตัวรักนะเชฟเชนโก้ครับ เด็กเชลซีครับผมเด็กเชลซีครับ Bad Dog ไอ้เหี้ยแพ็คโคตรส้นตีนเลยวะ เหี้ยอะไรเลยวะ ขอให้โชคดีครับ จัดไป รักษาจัดไป icon prime ชาวบ้านว่ะ อังกฤษ ST เวนรูนี่เจ้าหมูรูนี่ มา icon prime ว่าไง ใครวะสตอยขอบสตอยขอบน่าจะพอดีคำนะครับผมว่า 500K ผมว่าได้สตอยขอบใส่เสื้อเข้าธีมด้วยขาวเขียวเลยครับ ได้แล้วผมว่าอันนี้น่าจะรอดแบบพอดีคำอ่ะหรือไม่รอดวะ ไหนกูดูก่อน หรือไม่รอดวะ แบบไอ้เหี้ยแบบฉิวเฉียดอะ มาครับซูบักจัดไป ซูบัก icon birthday birthday เวลเอียนคลาย เปิดยังไงก็แตก birthday ก็ไม่ช่วย ถึงแสนไม่เดี๋ยวตัวนี้เฮีย เมอร์เทน14ใบแดงจัดไป เมอร์เทน14ใบแดงว่าไง icon TY ว่ะ อิตาลี CM ปีโรวางบอล น่าจะโอเคอยู่วะผมว่านะ น่าจะโอเคอยู่นะผมว่าครับ โอเคปะ ผมว่าไอ้เหี้ย น่าจะพอแบบพอกัดฟันได้ปะ น่าจะพอได้ปะ ไอ้เหี้ย ปีโร่ใบแดงว่าไง 700,000เอ้ยก็โอเคครับโอเค จัดไป แต่ขี้เลยนะ แต่ขี้เลย มาว่ะ icon prime ครับบราซิล โรเบโตคาร์ลอสว่ะ โรเบโตคาร์ลอสว่ะ เอ๊ะก็โอเคนะผมว่าครับ ก็โอเคนะ ก็โอเคครับผมว่านะก็โอเคนะ นี่ก็ดีกว่าหลายตัวนะผมว่าครับ ก็ดีกว่าหลายตัวนะผมว่าเฮียดีกว่าหลายตัวดีกว่าหลายตัวเฮีย ดีกว่าหลายตัวครับ ไอ้เฮียตัว700,000โอเคบักโยจัดไป บักโย เฮ้ย birthday ว่ะดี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 อังกฤษเหรอ ST ใครวะ เอ้ยเวนรูนี่เจ้าหมูรูนี่ เจ้าหมู เจ้าหมู เจ้าหมูโอเครูนี่เป็นล้านได้ล้านกว่าๆนะครับ โอเคเจ้าหมูรูนี่ เฮีย มาว่ะเจ้าหมู เจ้าหมูเท่าไหร่เจ้าหมู1,200,000จัดไปครับโซคาแจ๊ะจัดไป โซคาแจ๊ะว่าไงสวัสดีครับตอเรส มาวะ icon บราซิล LW ผมนึกว่าโรนัลดินโญ่ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ผมนึกว่าโรนัลดินโญ่ ผมนึกว่าโรนัลดินโญ่ครับ ผมนึกว่าโรนัลดินโญ่ครับ คุณนึกว่าโรนัลดินโญ่ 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 ผมครับได้เด็กดี จัดไป จัดไปได้เด็กดี Icon Prime เยอรมนี ST แกลดมุลเลอร์ว่ะแต่แกลดมุลเลอร์ Prime ก็ไม่แพงแล้วปะไอ้เหี้ย แกลดมุลเลอร์ Prime ก็ไม่แพงแล้วปะไอ้เหี้ย แกลดมุลเลอร์ Prime ก็ไม่แพงแล้วปะไอ้เหี้ย ไม่น่าแพงแล้วปะแกลดมุลเลอร์ Prime ครับไอ้เหี้ย น่าจะถูกเลยนะผมว่าครับ200,000นะเฮีย200,000ขอบคุณครับ จัดไป
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณครับ อิตาลี CAM 3ปังปอนไหมล่ะมึง <laughs> 3ปังปอน ขอบคุณครับ3ปังปอนขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ3ปังปอนขอบคุณครับผม ครับ ไอ้เหี้ยเผลอเปิดแพ็คไอ้เหี้ยคุยเผลอเปิด คุณเคียง ไอ้เหี้ยผมเผลอเปิดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเผลอแพ็ค เผลอแพ็คไอ้เหี้ย ของคุณเคียงครับของคุณเคียง ไอ้เหี้ยเผลอแพ็คไอ้สัตว์ แล้วได้ตัวดีด้วยนะไอ้เหี้ย แล้วเผลอไอ้เหี้ยแล้วเผลอได้ตัวดีด้วยนะครับไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ก็โอเคนะถ้าเผลอได้ตัวดีแบบริเคียวเม่เนี่ยนะครับนะ มา Thunder Cat ครับผมมา Thunder Cat ครับผม ไม่ลวนแล้วไม่ลวนแล้ว จัดไป Thunder Cat จัดไป Thunder Cat icon ธรรมดาวะ สกอตแลนด์ดาวกิตโอ้โหก็แตกอยู่ดีแหละครับนะ ก็แตกอยู่ดีแหละดาวกิตไม่น่าแพงนะผมว่าครับไอ้เหี้ย ไม่น่าแพงเลยนะครับดันกิตไอ้เหี้ย ไม่น่าแพงแล้วนะครับผมว่าตัวเท่าไหร่วะ 300,000ครับ300,000ก็จัดไปหนึ่ง โชคดีครับคุณปั๊ปปิ้นจัดไป icon ธรรมดาวะอังกฤษ CM นี่ GG เลยครับสตีวีจีจอมยิงไกล ผมครับผมครับ ชีตี้จัดไปครับชีตี้ icon ธรรมดาวะ เยอรมนี RB ฟิลิปลามครับผม ไอ้เหี้ยโคตรแตกกับฟิลิปลามไอ้เหี้ย <laughs> เพราะมีลาม baby 92 กับลามไม่ baby ไททัน 93 ครับ เอ้ยแต่ใส่เสื้อตัวนี้ได้เลยนะ ชูถ้วยเลยนะ ตัวนี้ชูถ้วยเลยนะครับไอ้เหี้ย ชูถ้วยเลยครับไอ้เหี้ยเยอรมันชูถ้วยเลยอะ ใช่ไหม ฟิลิปลามเสื้อตัวนี้แหละชูถ้วยครับบอลโลก 2000 เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ยแต่200,000ก็ไม่เอา <laughs> เฮ้ย birthday birthday ฝรั่งเศส CB เดซยี่ปะโอเคเดซยี่ครับ800,000 700,000เดซยี่โอเคถือว่าผ่านไอ้เหี้ยก็ไม่ได้แพงมากนะแต่ก็โอเคครับไอ้เหี้ยโอเคโอเคอันนี้ถือว่าผ่านครับอันนี้ถือว่าผ่านครับโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหี้ย โอเคโอเคโอเคพี่ชุดราตรีพี่ชุดราตรีตัวเท่าไหร่ ชุดราตรีตัวเท่าไหร่ครับพี่ชุดราตรี800,000โอเคได้อยู่เจ็ดเอ็กตอสครับจัดไป จะได้ไปบิดตอเลสต่อแต่จริงไม่ต้องบิดหรอกเดี๋ยวได้ตัวดีกว่าตอเลสโดอ้วนไป โดอ้วนไป อังกฤษ ST เวนรูนี่แบบไม่ birthday รูนี่แบบไม่ birthday ครับ พิมพ์ได้คำเดียวบอกได้คำเดียวว่า GG ครับผมขอบคุณนะครับเจิดเอ็กตอสไอ้เหี้ยขอบคุณนะครับ อย่าได้รอดครับ มาว่ะ TY ครับ เซอร์เบียเนมันยาวีดิตแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง เนมันยาวีดิต TY ครับไอ้เหี้ยอย่างเอาไอ้สัตว์โอเคนะเนมันยาวีดิต TY ครับ 1.5 ล้านครับผมขอบคุณครับคุณโอ๊ต ดวงดีสุดๆ icon prime ว่ะ ฝรั่งเศส ST เตเซเก เรียบร้อย เรียบร้อยครับผม เตเซเก ขอบคุณครับผมไอ้เหี้ย SK โอ๊ตจัดไป เฮ้ย TY ว่ะ ฝรั่งเศส CDM มาเกเลเล่ครับ มาเกเลเล่ พอได้ไหมผมว่าพอได้นะมาเกครับ โอเคอยู่นะ มาเคเรเร่ครับไอ้เหี้ยโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะ ครับ KKM ผมครับไอ้เหี้ย พอได้อยู่นะแพงอยู่แพงอยู่ตัวด้วย 500,000ไหนเหี้ยพอดีคำเองวะไอ้สัตว์ทำไมราคามันตกไปเยอะจังวะ ขอให้โชคดีครับดงเฮ จัดไปดงเฮขอให้โชคดีครับ มาหน่อยเว้นลั่นๆหน่อยสักตัวหนึ่ง icon ธรรมดาครับ บราซิล LB ก็ไม่แย่ครับถือว่าพอได้ครับสำหรับโรแบร์โตคาร์ลอสสึครับ ก็โอเคนะผมว่า ก็ถือว่ามาตรฐานครับแบ็กซ้ายยุคนี้นะครับผม โอเคอยู่นะดงเฮโอเคอยู่ครับ800,000นะคาร์ลอสโชคดีครับจัดไป โรนัลดินโญ่ TY หน่อยเว้ย มาว่ะ birthday ฝรั่งเศส CB เดไซ เดไซ ยีชุดแต่งงานผู้หญิง <laughs> โอเคอยู่นะเดไซยี่ครับไอ้เหี้ย800,000ครับไอ้เหี้ย โอเคโอเคถือว่าผ่านครับ ถือว่าสวยครับเดไซ ใน PC 800,000เหมือนกันนี่หว่าขอบคุณครับผมขอบคุณครับชื่อโคตรเฟี้ยว ชื่อโคตรเฟี้ยวอ่ะ11523จัดไปไอ้เหี้ยชื่ออย่างเฟี้ยวไอ้สัตว์ สื่อถึงเหี้ยอะไรไม่รู้แต่11523 birthday ครับผม บราซิล CAM ริคาโดเรเต้กากา เย้11523ว้าว11523ครับไอ้เหี้ย11523ไอ้เหี้ยว้าวกาก้าไอ้เหี้ย28 ปีนี้ ว้าวไอ้เหี้ย11523ไอ้เหี้ย มาครับ11523ครับผม ไอ้เหี้ย ข้าวหมาชาวหมา11523ไอ้เหี้ย 2M ท้วนครับไอ้เหี้ยมาว่ะกาก้าคลายๆครับผมขอบคุณครับผมครับจัดไปเอ้ยเปิดจอยังไว้เหี้ย เหี้ยเปิดแล้ว <laughs> ลง มาว่ะ icon prime ครับผม เนเธอร์แลนด์ ST แพทริกไคเวิร์ด birthday ยังไม่ใช่ prime icon ครับจัดไป ใช่ไหม icon ชาวบ้านว่ะธรรมดาชาวบ้านสเปน DB คาเลสปู่โย และนี่คือเสียงจากเด็กวัดโย ขอบคุณครับครับบักเจมผมครับ ขอบคุณครับบักเจขอดินโย จัดไปขอดินโย icon ชาวบ้าน ฝรั่งเศส CF คันโตนาเอริกคันโตนา คันตรง ตัวเท่าไหร่ดูราคาด้วยตัวเท่าไหร่ แล้วมึงแท็บไปไหนเนี่ยตัวเท่าไหร่ครับดูราคาด้วย ตัวเท่าไหร่ เฮ้ยเอ้ยโอเคสวยครับสวยครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมจัดไป icon ชาวบ้านวะ อังกฤษ CB เฟอร์ดินานด์เหรอกลางๆนะผมว่าประมาณ 400,000 นะครับ ริโอเฟอร์ดินานด์อาราหมี พอได้นะผมว่า พอได้ว่าไม่น่าเอื้อนะตัวเท่าไหร่วะ โอ้โห 300,000 ไอ้เหี้ย <laughs> จัดไปครับกิจพล จัดไป icon ชาวบ้านวะ เนเธอร์แลนด์ ST บลูดฟานนิสรอย ผมก็คิดว่า สภาพไอ้เหี้ยตัวเอกยังดูราคาอีกเหรอมึงจะดูให้ช้ำใจทำไมครับ90 บวก prime icon TY ของเกอร์คุงครับ จัดไป icon ชาวบ้านว่ะ ฝรั่งเศส CAM ซีดาดินซีดานเน เย่ ซีดาดินซีดานี่ เรทดีครับไอ้เหี้ยใส่เสื้อยูเว่ด้วยไอ้เหี้ยอยู่เป็นครับใส่เสื้อยูเว่ด้วยเหี้ยเรทดีครับ ตัวละ2 ล้านกว่าครับเรทดีใส่เสื้อยูเว่บักเต๋าจัดไป บักเต๋า มาว่ะ icon ชาวบ้านครับ เนเธอร์แลนด์ CAM คาเลนสีดอบ สีดอบใส่เสื้อแมนยูแต่ชอบยิงแมนยูครับคาเลนสีดอบไอ้เหี้ย ขอบคุณครับบักเต่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับบักเต่าขอบคุณครับ เนต้าทีวายเก่งไหมครับแทนคิมอย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า